สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของรายการ Overview วันนี้นั้นก็เป็นวันสุดท้ายแล้วครับท่านหลังจากที่ได้จัดรายการมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ในรายการ Overview ของ Voice TV นั้นวันนี้ก็ปิดฉากลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปติดตามอาจารย์ศิโรตม์ต่อได้ที่เครือมติชนครับท่านทุกช่องทางกันเลยทีเดียวแล้วก็ที่สำคัญก็คือรายการช่อง YouTube ของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านศิโรตม์ทอก็ชี้แจงมาณบัดนี้ครับท่านแล้วก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยในการที่มีการโพสต์ถึงผมด้วยเรื่องอะไรล่ะจ๊ะน้องหนูเรื่องที่ว่า คนที่อยู่เบื้องหลังในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมของศิโรตม์ทอล์กนะครับท่านก็ขอขอบคุณอาจารย์ศิโรตม์มาณที่นี้โดยสถานการณ์วันนี้ดุเดือดอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยก็แห่เลิกติดตามอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวถามสำหรับเรื่องอะไรจ้าเรื่องที่มีประเด็นถกเถียงกันเรื่องของอาจารย์ศิโรตม์อะไรประมาณนี้นะครับท่านในทาง Voice TV นั้นก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวก็มีพัดภาคนะครับท่านผู้ชมมีพบก็ต้องมีจากไปเรื่องธรรมดาครับท่านโดยวันนี้สถานการณ์ดุเดือดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของป อะไรวะคปทนะครับท่านลั่นไปเยี่ยมแน่ถามทักษิณเมื่อไหร่จะหายอะไรสักทีเตือนเศรษฐาอย่าเลือกปฏิบัตินะครับท่านผู้ชมแต่ที่มันเด็ดที่มันในนั้นกว่านั้นก็คือเรื่องนี้ครับท่านหลังจากโบอีสานนักสาบานมืออาชีพดีใจที่ทักษิณชินวัตรกลับมานั้นเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ดร.ทักษิณเนี่ยให้อภัยตนแล้วอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่รู้ว่ามันไปเอามาจากไหนนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์เร่งด่วนอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวหลังจากที่นายศรีสุวรรณจันยาครับท่านร้องวิษณุเครืองามนั้นเนี่ยกรณีนช.ทักษิณชินวัตรขออภัยโทษลั่นไม่เข้าเงื่อนไขอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้ด่วนนะครับท่านผู้ชมแล้วถามทำอะไรอยู่เนี่ยช้าจังไม่ด่วนอย่างที่บอกไว้เลยหาข่าวอยู่ครับท่านโดยด่วนที่สุดนะครับอภัยโทษพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรจำคุกเหลือ1ปีครับท่านจาก8ปีนะครับท่านผู้ชมด่วนที่สุดราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตรเหลือจำคุก1ปีหลังนายกรัฐมนตรีซึ่งก็คือประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผู้ชมลงนามนำขึ้นทูลเกล้าอะไรประมาณนี้ครับท่านโดยก็ได้มีการชี้แจงแถลงเรียนไขต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมโดยราชกิจจาเผยแพร่ครับท่านตามที่ผมได้ระบุไปแล้วนั้นตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษจำนวน3คดีอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าจากเดิมที่จำคุก8ปีครับท่านรับโทษมาแล้ว10วันเหลือโทษจำคุก7ปี11เดือน20วันอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพอะไรประมาณนี้แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่จ้าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเหลือ1ปีครับท่านโดยขณะนี้อายุมากแล้วปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล นำความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานอภัยโทษ มหากรุณาธิคุณอภัยโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีก1 ปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านผู้ชมรัชกาลที่10ครับท่านผู้รับสนองพระบรมราชโองการประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็เป็นสถานการณ์เร่งด่วนที่วันนี้แจ้งเข้ามาแล้วมีอะไรอีกไหมจ้าน้องหนูดูเหมือนว่าจตุพรพรหมพันธ์นี้ไทยหักนะครับท่านผู้ชมฟันธงหักแทบมุดตุ่มแทบมุดปี๊บกันเลยทีเดียวหลังจากที่เมื่อวานนั้นเนี่ยหรือว่าวันที่30กันยา30สิงหาก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยจตุพรครับท่านยังฟันธงแล้วก็ธงหักต่อเนื่องไม่หยุดยั้งเชื่อประชาชนเริ่มค้านอภัยโทษทักษิณต่างๆนานาบาบาบาแล้วก็โวเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกอย่างนั้นแล้วใครจะได้เป็นวะประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแทบมุดตุ่มไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวแล้วก็โวว่าเนี่ยจะมีการถูกจ้องเล่นงานทางอะไรวะศีลธรรมทางการเมืองอะไรประมาณนี้โดยใจความบางช่วงบางตอนจตุพรธงหักนะครับท่านผู้ชมตามลายหมอปลายพายกระซิบไม่หยุดยั้งกล่าวว่าในเรื่องปกตินั้นการขอพระราชทานอภัยโทษต้องมีการติดคุกจำนวน1 ใน 3ของโทษก่อนในคดีของทักษิณชินวัตรมีโทษจำคุก3 ปีดังนั้นจึงต้องติดคุก1 ปีก่อนจึงจะได้สิทธิพระราชทานอภัยโทษได้แล้วก็โค้ดเด็ดตรงนี้เลยดังนั้นเมื่อเข้าคุกเมื่อ22สิงหาคม66จะมีการพระราชทานอภัยโทษก่อน22สิงหาคม67นั้นไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแบบนี้ต้องไปเอาปี๊บจากศิระเจนจาคะมาแล้วนะเนี่ยหลังจากศิระทะลุเมนนะครับท่านผู้ชมได้ทำการจุดประทัดครับท่านฉลองถามฉลองเรื่องอะไรฉลองเรื่องที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทลาออกจากการเป็นสสอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าเฮ้ยจตุพรน่าจะไปยืมปี๊บจากศิระมานะเนี่ยเอามาทำอะไรเอามามุดหัวครับท่านหรือว่าจะมุดปี๊บนะก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อกหักพังคาบ้านกันเลยทีเดียวครับท่านด้านตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องของนายพีรพันธ์นะครับท่านผู้ชมริ้วล้อประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าไอ้ฮิตเลของเราส่งเข้าประกวดเว้ยเฮ้ยโดยพีรพันธ์ฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยเนี่ยโพสต์อำลาประยุทธ์นะครับหรือว่าตู่อันไตที่บอกว่าประชาชนชาวไทยมาจากเทือกเขาอันไตล่ำลาประยุทธ์เว้ยเฮ้ยอยู่จนวินาทีสุดท้ายนายกในดวงใจตลอดไปอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ม็อบกปปสนกหวีดลอดช่องออกมาเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองควบคู่กับไอ้เทือกครับท่านแล้วก็ไอ้สุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านผู้ชมเอากลวยศักดิ์สิทธิ์มาแล้วตั้งกลางถนนสี่แยกแจ้งวัฒนะใครขยับกลวยก็มีเรื่องแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้า สุดท้ายไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้สลิมลอดช่องจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านหมอปลายครับท่านหมอเดาพังอีกนะครับท่านผู้ชมเดาสุดมั่วหัวมุดตุ่มกันเลยทีเดียวเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะหลังจากเดาผิดคิดแถต่อนะเนี่ยปมประเด็นที่ว่าเนี่ยดีใจเหลือเกินที่ทายผิดปมนายกที่มันทำนายเนี่ยหลังจากยมบาลไม่รู้ว่าแผนกผู้ควบคุมกระทะทองแดงและต้นงิ้วหรือเปล่านั้นเนี่ยได้ออกมาบอกอย่างนั้นได้ออกมาบอกอย่างนี้นายกจะเป็นคนปากแข็งแล้วก็จะเป็นตัวพีนะครับท่านผู้ชม และเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายก็ออกมาแถต่อไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวตามที่ประชาชนทั้งหลายบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ โดยหมอปลายพายกระซิบฟังอยู่มึงอย่ายิ้มไว้เฮ้ยยอมทายผิดเพื่อให้ทุกคน happy หมอปลายแถต่อเนื่องไม่หยุดยั้งดีใจที่ทายผิดนายกบ่าแข็งตัวพีโวหากตัวมันเองทายแม่นเนี่ยรับรองประเทศวุ่นวายแน่อะไรประมาณนี้เฮ้ยแต่ว่าที่สำคัญนะเนี่ยไม่มีการเอ่ยถึงยมบาลนะท่านผู้ชมหรือว่ายมทูตรักยมอะไรต่างๆนานานั้นไม่มีการปรากฏชื่อครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีนะเนี่ยด้านไอโบเสกสถุนครับท่านไม่ใช่โอ้ยโทษด้วยว่าเฮ้ยไอโบเสกสกลเอาชุดคุยด็อกเตอร์ครับท่าน คนแบบนี้จบด็อกเตอร์นี่กูไม่เรียนต่อดีกว่าเว้ยเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยไม่รู้ว่าจะเรียนเพราะอะไรโดยโบเสกสกลครับท่านนักร้องหนุ่มเสียงดีทรพี เนรคุณเอาชุดคุยด็อกเตอร์ครับท่านมาถ่ายรูปกับฮิตเลนะเนี่ยอะไรอาวรแล้วก็ลั่นจะรักจนวันตายอะไรประมาณนี้แล้วก็ดีใจทักษิณกลับมาทำประเทศบองดองอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ไอ้โบ้ควงไม้เท้านะครับท่านประชาชนก็เหลือเกินเลยนะเนี่ยถามน้องหนูมีเรื่องอะไรจ้าคุณพี่ไม้เท้าที่มันควงมานี้ไม่รู้ว่าเป็นไม้เท้าตีสุนัขในมังกรหยกหรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมหลังจากผลกรรมครับท่าน ข้อเข่าเสื่อมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปขอขมาทักษิณหรือว่าเศรษฐาทวีสินหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้ทุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมมันทุกหยดสดทุกเม็ดกันเลยทีเดียวครับท่าน100 กรัม140 บาทควบคู่ขนานมากับของที่ขายดีที่สุดในช่องตอนนี้หนีไม่พ้นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมโดยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ขนาดสับไก่กาหลอกหอไหลไม่มีขายในช่องนี้นะครับท่านอันนี้เกรด A เต็มเม็ดกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผมว่ายไปจับมาเองจากแม่น้ำแยงซีเกียงทางทิศตะวันออกเฉียงตกครับท่านน้ำพริกมันปูกระปุกละ89 บาท3กระปุก250รวมกันได้กับน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาสลิด อะไรวะเนี่ยลืมเลยกู อะไรวะหมึกทุบนะครับท่านหมึกบดก็มี100 กรัม180 บาทก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่นี้ครับท่านไม่มีนายมานะอันนี้เสื้อ Nut View นะครับโนสลิมตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณงามๆมาณที่นี้อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองวันนี้มากมายก่ายกองจนผมนั้นแหมมีเวลาเตรียมตัวน้อยนะเนี่ยมัวแต่ไปติดตามข่าวเรื่องทักษิณชินวัตรได้รับพระราชทานอภัยโทษอะไรอยู่ประมาณนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดยช่อง7นะครับท่านผู้ชม ต้องเติมหรือไม่ไว้ก่อนด้วยถามทำไมเหรอจ้าโดยคาดว่านั้นเนี่ยจับตาดร.ทักษิณชินวัตรครับท่านอดีตนายกรัฐมนตรียังต้องรับโทษอีก1 ใน 3จึงจะเข้าเกณฑ์การพักโทษการลงโทษอะไรประมาณนี้ โดยจับตาทักษิณชินวัตรรับโทษอีก3 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจากจำคุก8 ปีครับท่านตอนนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณลดโทษเหลือจำคุก1 ปีตามกำหนดอะไรประมาณนี้บาบาบาก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีการเข้าไปประท้วงอะไรอีกหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆศรีสุวรรณจันไรไม่ใช่วะนามสกุลอะไรวะอ๋อศรีสุวรรณจัน อะไรก็ช่างกับมันไปก่อนศรีสุวรรณครับท่านโผล่ร้องวิษณุเครืองามนั้นเนี่ยควรถวายคำแนะนำในทิศทางที่ไม่เป็นคุณต่อการขอขมา ขออภัยโทษนช.ทักษิณอะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าไม่ทันนะครับท่านผู้ชมวายตายแล้วตายแล้ว อกหักรักคุดนะครับท่านผู้ชมควงหักครับท่านโอ้ยแทบจะมุดปี๊บกันเลยทีเดียวควบคู่กับนายจตุพรพรหมพันธ์ตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่ฮอตฮิตนะครับท่านผู้ชมสำหรับตู่จตุพรในบรรดากลุ่มสลิมลอดช่องด้วยหรือเปล่านะก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านด้านสีนวลน้อยร้อยแรงม้านะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นสสงูเห่าของอนาคตใหม่ครับท่านหลังจากโดนยุบพรรคนี้ก็ไปรวมกับพรรคภูมิใจดูดพูดแล้วดอยตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าก็ยังคงออกมาหาที่ยืนหรือเปล่านั้นยังไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมได้เห็นข่าวนี้เอ๊ะนึกว่าสีนวลไปเปิดร้านไก่ย่างนะเนี่ยเลยหลังจากที่มีกระแสข่าวลือดิวรับขายกล้วยปิ้งคู่กับไอโบเศรษฐสกุลนั้นไม่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดตอนแรกเข้าใจผิดร้านไก่ย่างดังเปิดตัวสีนวลตอนแรกนึกว่าสีนวลงูเห่าแต่สุดท้ายไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นสีนวลอื่นครับท่านก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมจ้างกับมันไปก่อนครับท่านอันนี้ก็เป็นบทสรุปของสสงูเห่าครับท่านดังจนดับรับใช้นายสู่ตอนนี้ล้มละลายไร้ที่ยืนกันเลยทีเดียวก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆตอนนี้มีการตั้งคำถามต่างๆนานาแล้วเนี่ยว่าใครเป็นผู้รับอะไรวะสนองพระบรมราชโองการอะไรประมาณนี้ใช่รัฐบาลใหม่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเป็นประยุทธ์จันทร์โอชาครับท่าน ก็ต้องติดตามต่อไปนะเนี่ยด้านตอนนี้ทนายอานนท์นำพาครับท่านใช่ไหมวันเนี่ยถามสุทินนั่งกลาโหมกล้าเอาประยุทธ์ออกจากบ้านหลวงหรือไม่โดยตอนนี้แห่ขุดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าฮิตเลหรือว่าตู่อันไตนี้จะอยู่บ้านหลวงต่อไปได้หรือไม่หรือจะต้อง ประเดประดังนะครับท่านผู้ชมโดนตะเพิดไล่ในประเทศออกจากการ อยู่บ้านหลวงนี้ก็ไม่อาจแน่ใจบางคนนั่นเนี่ยก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวกล้ามาแซะตู่อันไตได้อย่างไรถามปมไหนจ้าปมที่ว่าอยู่นี่ก็ฟรีแล้วหนักพอแรงแล้วนะครับท่าน ค่าน้ำค่าไฟไม่เคยจ่ายอะไรประมาณนี้ผมก็บอกให้สันติไมตรีกันไว้นะป้าผัวลุงก็วิ่งมาทันทีกันเลยทีเดียวเฮ้ยน้องหนูเนี่ยสันติไมตรีเนี่ยปองดองกันไว้เนี่ย สร้างภาพหรือไม่ผมก็ไม่สามารถบอกป้าผัวลุงข้างบ้านได้นะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปดี Let it be ช่างกันมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้คมชัดลึกส่งเข้าประกวดอวสานระบอบ3ปไปเป็นที่เรียบร้อยหรือไม่ไม่อาจแน่ใจหลังจากฮิตเลหรือว่าตู่อันไตลอยตัวด้านประวิตรอกหักนะครับท่านไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากศิระทะลุเมนครับท่านได้ออกมาแฉแล้วเนี่ยว่าประวิตรโดนหักหลังอะไรประมาณนี้ตอนนี้ประวิตรครับท่านก็ได้ปิดบ้านป่ารอยต่อไปเป็นที่เรียบร้อยปิดบ้านป่าบอบช้ำครับท่านก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วบุคคลข้างกายตอนนี้มีอีกไหมจ๊ะรู้สึกว่าจะโดนธรรมนัสยึดพรรคไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็แน่ประวิตรไว้เฮ้ยควรจะกลับไปพักได้สักทีถามทำไมเหรอจ๊ะเซ็งเหลืองสุดตีนกันเลยทีเดียวแม้ในการอำลาประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเนี่ยหลังจากไอ้โบ้เสกสกลได้มานายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอะไรได้มาก็ไม่ปรากฏเงาหัวกระบาลประวิตรนะครับท่านผู้ชมนับว่าเป็นการอกหักอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้ มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะรู้สึกว่ากนกนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ช่องท็อปนิวนะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เกี่ยวเว้ยเฮ้ยได้ทำการฟ้องเพจตุ๊ดรีวิวนะครับท่านซึ่งเป็นเพจชื่อดังมีคนติดตามประมาณ 500,000 600,000 อะไรประมาณนี้หลายแสนนี่ไม่ใช่ช่องผมนะเนี่ยมีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะรู้สึกว่าเพจตุ๊ดรีวิวนี้ก็โดนฟ้องร้องจากช่องท็อปนิวนะครับท่านผู้ชม ถามเท่าไหร่จ๊ะน้องหนู20 ล้านบาทครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านพูดอะไรมากไม่ได้ครับท่านเดี๋ยวโอ้ยโดนดีแล้วมันจะชิบหายกันใหญ่ ก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้เจ้าของบทกลนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นกรหรือเป็นลูกบิดแล้วนั้นไม่อาจแน่ใจระหว่างใครจ๊ะอดิศรเพียงเกตนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เป็นคู่ขวัญแห่งปีแล้วครับท่านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจอดิศรอมรัตน์ครับท่านแต่ถ้าเกิดมันต้องคล้องจองแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นอมรัตน์เป็น อะไรวะอดิศรอมรรัตน์ครับท่านแต่ที่จริงเป็นอมรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากได้มีการซัดกันไปหลังจากได้มีการซัดกันมาแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้า ก็ได้มีคำเอ่ยอ้างมาอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมหลังจากอดิศรเพียงเกตครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นว่าที่ของวิปรัฐบาลหรือไม่ทำไมไม่หาคนดีๆกว่านี้ประชาชนถามผมมาผมก็บอกว่าใจเย็นอะไรวะใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะแต่เรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะใจเย็นหรือใจไม่เย็นนั้นก็ช่างมันไปก่อนอดิศรเพียงเกตครับท่านนักไล่กรในตำนานนะเนี่ยจ่อแก้เกมสภาล่มตั้งวิปหลังแถลงนโยบายตอบสื่อผมนี่แหละประธานวิปรัฐบาลอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยอดิศรอาจก้าวไกลครับท่านเล่นการเมืองหวังผลเลือกตั้งระยองมันเกี่ยวอะไรกันวะเนี่ยจ้องนับองค์ประชุมไม่สนความเดือดร้อนประชาชนอะไรทำนองนี้นะครับท่านเรื่องนี้ก็ต้องให้ความเห็นอย่างพิถีพิถันไม่ใช่อย่างระมัดระวังถามทำไมต้องระมัดระวังจ้าไม่งั้นเดี๋ยวเรือหายได้นะครับท่านผู้ชมทัวร์ลงพังคาจออีกกูแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกจ้าตอนนี้โอ้ก็ได้มีคำถามต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยวันเนี่ยจะมีการลดค่าน้ำค่าไฟแล้วก็อะไรว่าค่าน้ำมันหรือไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคาดว่าน่าจะมีการถกในงานการประชุมครม.นัดแรกแต่ประชาชนทั้งหลายนั้นก็แห่ถามแห่อะไรจ๊ะแห่ทวงถามไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมกระแสสังคมว่ามันจะเป็นอย่างไรเฮ้ยแล้วตอนนี้นะเนี่ยหัวใจดวงน้อยๆของสุเทพเทือกสุบรรณจะเป็นอย่างไรบ้างถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะหลังจากที่ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้มีข่าวออกมาแล้วนั้น โอ้โหเลยครับท่านไม่รู้ว่าเทือกจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้จตุพรนะครับท่านผู้ชมก็ได้พงอะไรวะธงหักครับท่านพังคาจออย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่บอกนะเนี่ยทักษิณมีโทษจำคุก3 ปีหรือว่ามากกว่านั้นอะไรก็ไม่อาจแน่ใจดังนั้นต้องติดคุกก่อน1 ปีจึงจะได้สิทธิ์ขอพระราชทานอภัยโทษได้ดังนั้นเมื่อเข้าคุก22 สิงหา 66 จะมีการพระราชทานอภัยโทษก่อน22 สิงหา 67 นั้นไม่ได้เลยและสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชม บางคนก็ถามนะเนี่ยทำไมน้องหนูต้องตามจองเวรจองกรรมกับตู่จตุพรใช่นึกขึ้นออกพอดีเลยเอ้ยไม่ใช่นึกขึ้นได้เฮ้ยจตุพรตอนนี้นะเนี่ยผมไม่สบายใจเลยไปเฮ้ยหลังชาวเน็ต inbox มาหาผมแล้วเนี่ยถามน้องนัทมีอะไรอีกแล้วคุณพี่เมื่อไหร่ม็อบหลอมแหลมจะออกมาอะไรประมาณนี้ถามทำไมพูดแบบนั้น เห็นตู่จตุพรนะเนี่ยเคยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดข้ามขั้วเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องเจอกับม็อบหลอมแหลมถามผมทำไมไปเรียกม็อบหลอมแหลมโอ้ยจัดม็อบอย่างไรให้ไม่มีคนนี้หมาเห่าทีเดียวได้ยินไป7 กิโลครึ่งนะครับท่านผู้ชมทำไมมันได้ยินดังม็อบมันเงียบครับท่าน ตอนนี้ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยที่หันไปร่วมกับสองลุงอะไรประมาณนี้บ้างก็บอกเนี่ยโอ้ยตบัดสัตว์ประชาชนและอีกบ้างหนึ่งล่ะจ้าอีกบ้างหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ทำแบบนี้นี่ก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ประชาชนอยากจะเห็นจตุพรนำม็อบหลอมแหลมถามทำไมต้องหลอมแหลมมันไม่มีคนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าหลังจากนี้จะมีคนอีกหรือไม่นั้นก็ช่างกันมันไปก่อนครับท่าน ส่วนอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากสวัสดีครับพบกับผมศิวโรจน์ คล้ามกระบูลอันนี้ล้อเลียนนะครับท่านผู้ชมล้อเล่นอาจารย์ศิโรตม์คงไม่เอ็นั้นผมหรอก จัดรายการโอวิวมาประมาณอะไรวะ7 ปีกว่านะครับท่านก็ได้ชี้แจงแถลงเรียนไขครับท่านโดยวันศุกร์นี้ครับท่านวันศุกร์ไหนจ้าวันศุกร์ที่1กันยายนนี้ 18 นาฬิกาพบกับอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ที่ Voice TV ใน Overview วันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมแล้วก็หลังจากนี้ไปติดตามได้ทางทุกเพจในเครือมติชนแล้วก็ทาง YouTube จอมขวัญนะครับท่านแล้วก็ทาง YouTube ของอาจารย์ศิโรตม์เองซึ่งก็คือศิโรตม์ทอล์คครับท่านอันนี้ศิโรตม์ทอล์กนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่สนธิทอล์กไอ้ไม่ใช่โอ้ยคุณสนธิไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ถามทำไมจ้าเดี๋ยวเรือหายกันใหญ่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวด้านหมอปลายพายกระซิบอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนั้นยอมหน้าแหกพังคาบ้านครับท่านทายนายกไม่แม่นเพื่อให้ทุกคนมีความสุขอะไรประมาณนี้โอ้ตอนนี้คนก็แห่ซัดนะเนี่ยว่าเป็นการแถมไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆหลังจากประเทศกูมีเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านผู้ชมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยตอนนี้ก็ได้ทำการยื่นฟ้อง ใครจ้าบุ้งทะลุวังนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ดังจนทะลุเมนกันเลยทีเดียวหลังจากบุ้งนั้นเนี่ยมาแล้วครับท่านที่พรรคเพื่อไทยเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาแล้วทำไมเนี่ยอย่าให้ได้เจอนะถามได้เจอใครจ้าคุณบุ้งอย่าให้ได้เจอเสรีพิสุทธิ์นะถ้าเจอเราจะทำอย่างไรจ้าจะเอาอะไรสักอย่างไปป้ายนะครับท่านผู้ชมแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าโอ้ยไม่รู้จะทันได้ป้ายหรือเปล่านะครับท่านโดนดังจนดับรับใช้นายหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบุ้งทะลุวังพังยับเยินกันเลยทีเดียวหลังจากโดนมวลชนนั้นเนี่ยกลุ่มทะลุวังเก่าออกมาแฉอย่างไม่หยุดยั้งก็โดนเสรีพิสุทธิ์ครับท่านหลังจากตอนนี้ลาออกจากสสไปแล้วนั้นแจ้งจับเรียก2ล้านหรือว่าฟ้องศาลเรียก2ล้านไม่รู้อะไรประมาณนี้ หลังจากบอกว่าเนี่ยจะให้ได้โจเนาะเสรีพิสุทธิ์เดี๋ยวจะเอาไอ้นั้นไปป้ายสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสุดท้ายตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมจะซ่าออกหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจด้านอันนี้ก็เปิดมาเจอข่าวอดิศรเพียงเกตอีกแล้วครับท่านไล่ก่อนฟาดอมรัตน์หวยแสง ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้รู้สึกว่าจะเปิดหน้าชนกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวด้านเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยประชาชนก็แห่ตั้งคำถามครับท่านเนี่ยท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยลาออกจากการเป็นสสเนี่ยเพราะว่าอกหักหรือเปล่าถามอกหักเรื่องอะไรเหรอจ๊ะเรื่องที่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีอะไรประมาณนี้เสรีพิสุทธิ์ก็ออกมากราดเลยนะครับท่านผู้ชมบอกไม่ใช่เรื่องนั้นหลังจากเสรีพิสุทธิ์แถลงลาออกจากสสมีผลวันที่1 กันยายนนะครับท่านผู้ชมปัดน้อยใจอดรัฐมนตรีแซะตั้งรัฐบาลมีเรามาต่อติดคุกหน้าตาบ้องแบ้วอะไรประมาณนี้ก็ปิดฉากอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่ามันจะเป็นอย่างไรรวมถึงการอำลาประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากปล้นอำนาจประชาชนมาตามที่ป้าผัวลุงบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจยึดอำนาจจากนางสาวยิ่งลักษณ์ตั้งสถาปนาตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นอย่างไรจ๊ะโอ้ยตอนนี้ก็จบสิ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าบ้านเมืองหลังจากนี้จะดีขึ้นหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านอย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มันจะบินเมื่อไหร่แล้วครับจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม